สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมานั่งเจาะตัวอย่างที่น่าสนใจเรื่องราวที่น่าสนใจเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ Easter Egg แบบจัดเต็มนะครับผมจากหนังเรื่อง Black Widow นั่นเอง แน่นอนนะครับผมในไทยยังไม่ได้ฉายเนี่ยแต่ทางต่างประเทศอ่ะเขาเข้าฉายแล้วก็ลง Disney Plus ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็เลยจะมาพูดถึงการเพราะผมเองก็เชื่อว่ามีท่านผู้ชมหลายๆคนในนี้แหละไม่น้อยเลยนะครับที่ดูมาแล้วและคลิปนี้ก็จะบอกไว้เลยว่าการที่เราเนี่ยจะเล่าถึง Easter Egg เกร็ดความรู้ต่างๆอ่ะมันต้องมี spoil อยู่แล้วใครยังไม่ได้ดูก็หลบ spoil ไปก่อนนะครับผมและทีนี้นะครับเรามาเริ่มดู Easter Egg กันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีเยอะมากๆครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมตั้งแต่เปิดหนังมาเลยครับเปิดฉากกันมาเนี่ยก็จะเป็นฉากในตอนอดีตถูกไหมที่โอไฮโอนะครับและเราก็จะได้เห็นกับตัวของนาตาชาโรมานอฟในตอนเด็กนั่นเองตัวของนักแสดงนะครับผมคือลูกสาวของมิล่าโจโควิชครับผมนักแสดงที่แสดงเป็นตัวของอลิสใน Resident Evil นะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยจุดที่น่าสนใจต่อมาเลยก็คือในปีที่นาตาชาไปนั่นเองนะครับผมนั่นคือปีอะไรครับปี 1995 นั่นเองในปีนี้มีอะไรเกิดขึ้นในจักรวาลของ MCU ที่เรารู้มาแล้วบ้างหนึ่งเลยนะครับผมเหตุการณ์ของกัปตันมาเวลในภาคแรกนั่นเองครับนั่นก็คือเรื่องราวของคลีกับสเกลอะไรพวกนี้ถูกไหมเลยครับผมจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นปีเดียวกับที่ตัวของกามอร่าได้ถูกพาตัวมาโดยฝีมือของธานอสต่อจากนั้นกลับมาที่หนัง Black Widow กันต่อนะครับผมจุดที่น่าสนใจต่อมาก็คือเราจะได้เห็นครอบครัวของเธอนั่นเองครับโดยครอบครัวของครอบครัวนี้เนี่ยนะครับผมไม่ใช่ครอบครัวจริงๆแต่เป็นครอบครัวที่ถูกจับมาอยู่รวมกันเพื่อที่จะทำภารกิจลับของรัสเซียในการขโมยข้อมูลของอเมริกานั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัว spy ตัวของ Black Widow หรือว่านาตาชาในตอนเด็กเนี่ยก็ส่งมาให้เล่นบทเป็นพี่สาวครับแล้วก็มีตัวของน้องมาอีกคนนึงนะครับผมนั่นก็คือตัวของเยเลนาเบโลวาครับที่ถูกมาให้เล่นบทเป็นตัวของน้องแต่เรียกได้ว่าตัวของ Black Widow เองเนี่ยก็ได้ถูกจับเข้าการฝึกมาแล้วนะครับก็พอจะมีฝีมือพอจะรู้เรื่องแล้วก็ทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยอาจจะดูขรึมๆสำหรับตัวของ Black Widow ครับผมส่วนตัวของเยเลนาเองอ่ะยังเด็กเกินกว่าให้จะได้รับการฝึกก็เรียกได้ว่าเธอเป็นหญิงสาวที่ไร้เดียงสาจริงๆนะครับผมตัวของเธอเองก็จะมีท่าทีที่สดใสยิ่งกว่านะครับและในเรื่องราวเนี่ยตัวของเยเลนาเองอ่ะเป็นน้องสาวที่รักกันถูกปะแต่ใน comic นะครับผมตัวของเยเลนาเบโลวาก็คือคู่แข่งตัวฉกาจคู่แข่งตลอดกาลของแบล็ควิโดว์เลยนะครับจากนั้นเราก็จะได้เห็นถึงตัวของ spy ที่เล่นเป็นพ่อนะครับผมนั่นก็คืออเล็กซี่โชสคอฟนะครับเขาคนนี้นะครับผมใน comic เองก็คือ Red Guardian ครับ Red Guardian คืออะไรก็ตามที่เห็นในหนังเลยนะครับผม Captain America เวอร์ชันของโซเวียตนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะได้เห็นกับตัวของเมรีนาครับก็คือตัวของ spy ที่รับบทเป็นแม่ถูกไหมนะครับใน comic เองตัวของเธอเนี่ยคือตัวละครที่มีชื่อว่า Iron Maiden นะครับจุดที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวนั่นเองครับแม้ว่าจะเป็นของปลอมเนี่ยแต่ทุกคนนะครับผมก็มีความรู้สึกผูกพันกันในใจครับเพราะเรียกได้ว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่ถูกจับมาฝึกเป็น spy ตั้งแต่เด็กพวกเขาไม่เคยได้มีครอบครัว พอได้มีโอกาสมามีครอบครัวจริงๆเนี่ยนะครับผมก็เลยรู้สึกเป็นจริง หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงจะจริงได้ก็ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าครอบครัวปลอมทำไมถึงรู้สึกจริงๆก็แน่นอนแหละครับคนพวกนี้ไม่เคยมีครอบครัวอะไรมาก่อนเลยอยู่แต่กับความโหดทั้งชีวิต ก็อันเนี้ยเป็นเกร็ดความรู้เอาไว้แล้วกัน ต่อจากนั้นนะครับผมเรื่องที่น่าสนใจ ไอ้บทการที่บอกว่ามี spy รัสเซียเนี่ยมาแอบอยู่ในอเมริกาทำตัวเป็นครอบครัวปกติเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับผมมีออกข่าวไปตอนปี 2010 นะครับ spy รัสเซีย 10 คนที่มาแอบทำตัวเนียนๆนะครับผมเป็นครอบครัวคนอเมริกันธรรมดาทั่วไปเนี่ยถูกจับครับ แล้วใน Opening Credit เนี่ยนะครับผมเราก็จะได้เห็นว่ามันมีฉากการรายงานข่าว ซึ่งก็เป็นฉากการรายงานข่าวเรื่องการจับสายลับรัสเซียแบบนี้เนี่ยแหละครับผมรายงานมาในข่าวเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราควรสังเกตเอาไว้ก็น่าจะใส่มาให้มันดูสืบเนื่อง แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมากๆครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นฉากที่นาตาชาผิวปากเหมือนส่งสัญญาณกับตัวของเยเลน่าครับและไอ้ผิวปากตอนเริ่มเรื่องเนี่ยก็ได้มาปรากฏอีกครั้งนะครับผมในตอนท้ายเรื่องนั่นเองครับนั่นก็คือในตอนที่นาตาชากับเยเลน่าเนี่ยต้องแยกจากกันก็เรียกได้ว่าเป็นความเอาใจใส่ของมาเวลนะครับต่อจากนั้นพวกเขาเองเนี่ยจะต้องหลบหนีออกจากอเมริกานะครับผมเพราะทำภารกิจสำเร็จแล้ว ในระหว่างที่ขับรถออกมาเนี่ยนะครับตัวของอเล็กซี่ก็ได้เปิดเพลงโปรดของเยเลน่าให้ฟังนั่นก็คือเพลง American Pie ของดอนแมคเคลย์ครับซึ่งเพลงเพลงนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างจะตรงนะครับผมกับสถานการณ์แล้วก็ตรงกับตัวของเยเลน่ามากๆเลยครับเพลงเพลงนี้เองเนี่ยกล่าวถึงเรื่องราวแบบ culture อเมริกันอะไรแบบนี้นะครับช่วงแบบยุค 70 อะไรแบบนี้ 80 แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันเป็นเพลงที่สื่อถึงการตายของนักร้องชื่อดังในอดีต ก็เรียกได้ว่าอาจจะดูสดใสนะครับผมแต่จริงๆมีความหมายที่ดำมืดกว่านั้นเนี่ยซ่อนอยู่นั่นเองครับก็เหมือนกับชีวิตของเยเลน่าที่สดใสเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งในอเมริกาแต่แท้จริงแล้ว ครอบครัวนี้เป็นครอบครัว spy ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมในระหว่างขับรถก็จะมีเห็นการแข่งอเมริกันฟุตบอลด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่สื่อถึงเนื้อเพลงท่อนหนึ่งในเพลง American Pie หรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะใช่นะครับผมต่อจากนั้นในตอนที่พวกเขาเนี่ยมาถึงเครื่องบินครับตัวของอเล็กซี่เองก็ได้โชว์ให้เห็นถึงพละกำลังอันมหาศาลของเขาเป็นการบอกใบ้มันตั้งแต่แรกเลยนะครับผมว่าตัวของเขาเนี่ยเป็น super soldier นั่นเองครับหรือว่าเป็นการบอกเลยว่าเขานี่แหละคือ Red Guardian สำหรับคนที่ไม่ได้ดูตัวอย่างมานะต่อจากนั้นตัวของเขาเนี่ยก็ได้ถูกไล่ตามโดยหน่วยชิลนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลว่าชิลจับเขาได้อย่างนั้นหรอที่เขาแอบมาสืบเป็น spy อยู่แล้วไม่น่าใช่แบบนั้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีหน่วยอื่นเลยเช่น FBI อะไรแบบนี้เท่ากับว่าตัวของอเล็กซี่ไปขโมยของมาก่อนครับชิลถึงรู้ถึงการมีอยู่ของอเล็กซี่ก็เป็นบอกใบ้แบบละเอียดละเอียดนะครับผมที่ผ่านมาจะแค่สัญลักษณ์ของรถเท่านั้นครับอันนี้ทางฝรั่งเขาก็วิเคราะห์กันมาต่อจากนั้นเนี่ยพอพวกเขาหนีมาได้ถึงคิวบาแล้วก็ได้เจอกับเดคอฟนะครับผมแล้วเดคอฟเองเนี่ยก็ได้ mention ถึงสิ่งที่เรียกว่า Nod Institute นะครับซึ่งมันเป็นโปรแกรมหนึ่งของ หน่วย SHIELD ถูกไหมแต่ในเวอร์ชันของ comic เนี่ย North Institute นะครับผมเป็นโปรแกรมของฝั่งของ Red Room ครับต่อจากนั้นเองตัวของเดรคอฟเนี่ยแม้ว่าเขาจะปรากฏตัวมาครั้งแรกในหนังเรื่องนี้ครับแต่เรื่องราวของเขาเนี่ยได้เคยถูกเล่าเอาไว้ในตอน อเวนเจอร์ ภาคแรกแล้วนั่นเองในตอนที่ Black Widow ของเราเนี่ยเดินไปหาโลกินะครับผมโลกิก็ได้มีการ mention ถึง Dreykov Daughter นะครับก็คือลูกสาวของเดรคอฟนั่นเองเพราะฉะนั้นชื่อเดรคอฟเนี่ยเคยปรากฏออกมาอยู่แล้วไม่เชื่อลองไปฟังฉากนี้กันได้เลย
Can he wipe out that much red? Dreykov's daughter.
เรียกได้ว่าพูดแล้วเนี่ยโอ้โหก็เห็นถึงความเจ็บปวดในดวงตาของนาตาชาเลยนะครับผมต่อจากนั้นเรื่องต่อมาในเพลงของฉาก Opening นะครับผมก็เป็นเพลง Smell Like Teen Spirit ของ Nirvana นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็เป็นเวอร์ชัน cover นะแต่เรียกได้ว่าผมมาชอบเพลงนี้มากๆก็มา mention เฉยๆว่าเป็นเพลงโปรดของผมต่อจากนั้นเองครับเราก็จะได้เห็นวิดีโอของตัวของนาตาชาเนี่ยกับตัวของเยเลน่าในตอนเด็กๆซึ่งก็เป็นวิดีโอน่ารักน่ารักแต่ในเวลาต่อมานะครับผมก็ได้มีการเปิดเผยว่าไอ้วิดีโอและรูปพวกนี้เนี่ยนะครับได้ถูกถ่ายในวันเดียวเพื่อเอามาใช้หลอกอเมริกันนั่นเองว่าอ๋อนี่ก็เป็นครอบครัวจริงๆนะไม่ใช่ครอบครัวที่สร้างขึ้นมาหลอกๆต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับในระหว่าง opening เองเราก็จะได้เห็นภาพของบุคคลสำคัญของโลกที่เรียกได้ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ Red Room เนี่ยนะครับจากการที่โผล่มาแบบนี้นั่นก็คือ1เลยครับจิมมี่คาร์เตอร์บิลคลินตันนะครับผมบอริสเยลซินนะครับหรือรวมไปถึงรูปของตัวของวลาดิเมียร์ปูตินด้วยนะครับก็เป็นรูปของบุคคลที่มีอยู่จริงและเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลในการเมืองโลกครับต่อจากนั้นเองก็จะตัดกลับมายังฉากปัจจุบันของหนังนะครับผมไม่ใช่ปัจจุบันของ MCU แต่เป็นปัจจุบันของหนังนั่นก็คือช่วงเวลาหลังจาก Civil War นั่นเองครับผมดูเหมือนว่า Thunderbolt Ross เนี่ยจะพยายามจะเข้ามาจับตัวของ Black Widow ไปนะครับผมซึ่งก็กล่าวถึงวีรกรรมที่เธอทำเอาไว้ใน Civil War นะครับผมนั่นก็คือการย้ายฝั่งนะครับจากฝั่งของโทนี่มาอยู่ฝั่งกัปตันแล้วก็ได้ช่วยจัดการกับตัวของ Black Panther เอาไว้ทำให้ตัวของสตีฟโรเจอร์แล้วก็บักกี้เนี่ยหนีไปได้ต่อจากนั้นเองก็มีการ mention ถึงเพื่อนๆของเธอที่ถูกจับอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮอคอายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของฟ a ลคอนไม่ว่าจะเป็นตัวของแอนท์แมนนะครับก็เป็นการ mention ถึงเหตุการณ์ในหนังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ต่อจากนั้นเองจะเป็นจุดที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับผมจากในตัวอย่างนั่นเองตัวอย่างเป็นแบบหนึ่งหนังจริงเป็นแบบหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างหลอกนะครับนั่นก็คือฉากที่ Taskmaster เนี่ยกำลังดูจอเหมือนบันทึกรูปแบบการต่อสู้อยู่นะครับผมโดยการบันทึกรูปแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าในตัวอย่างอาจจะเป็นฉากการต่อสู้ของ Black Widow เองแต่พอมันเป็นในหนังเนี่ยจะเป็นฉากการต่อสู้ของ Hawkeye นะครับก็เปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สังเกตมาได้ต่อจากนั้นเองในส่วนตัวละครของ Taskmaster เนี่ยนะครับผมในเวอร์ชั่นหนังเนี่ยก็คือลูกของ Dreykov ถูกไหมแอนโตเนียนะครับผมแต่ในเวอร์ชันนะครับผมของ comic เนี่ยแตกต่างกันเยอะเลยแล้วก็เท่กว่าเยอะเลยนะครับตัวละครตัวนี้ก็คือโทนี่มาสเตอร์ครับชายผู้มีพลัง photographic memory นะครับผมสามารถก๊อปอะไรที่เขาเห็นก็ได้หมดแต่เรียกได้ว่าพอมาในหนังเนี่ยไม่เท่เลยนะครับ ผมผิดหวังกับตัวละครนี้มาก ต่อจากนั้นไปต่อเลยดีกว่าไม่อยากพูดถึงมันเยอะนะครับ แต่ก็ไม่พูดไม่ได้ครับผมเพราะว่าเรื่องต่อไปเนี่ยก็เกี่ยวกับตัวของไอ้ Taskmaster นี้อีกนะครับ ในตอนที่เราได้เห็นพลังของ Taskmaster ในเวอร์ชัน MCU เนี่ยนะครับ เราจะได้เห็นว่าในหน้ากากเนี่ยมันมีการวิเคราะห์อยู่ตลอด และการที่ตัวของ Taskmaster จะสู้ได้ก็ต้องมีการใส่ชิปไปด้านหลังนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์มากกว่าเป็นเหมือนหุ่นยนต์วิเคราะห์การต่อสู้มากกว่า ซึ่งไอ้หุ่นยนต์วิเคราะห์การต่อสู้นี้เนี่ยจริงๆเราก็เคยได้เห็นมาใน Iron Man แล้วนะครับผมในชุดเกราะของ Iron Man เองในตอนที่ Iron Man เนี่ยสู้กับ Captain America ถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมนี่อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ถูกขโมยมานะครับจากฝั่งของ Stark Industry เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่ามีสายลับแอบไปขโมยอะไรแบบนี้มาตอนไหนก็ไม่รู้ละแต่มีโอกาสมากๆเลย ว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีเดียวกัน ต่อจากนั้นครับในตอนที่เธอเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ในรถบ้านแล้วนะครับก็มีการหยิบเหมือนครีมย้อมผมสีทองมา ก็เป็นเหมือนการส่งสัญญาณว่าอ๋อเดี๋ยวใน Infinity War เนี่ยเธอจะเป็นผมทอง ซึ่งเราก็ได้เห็นผมทรงใหม่ของเธอในช่วงนั้นถูกไหมนะครับ ต่อจากนั้นเองก็จะมีการพูดถึงบูดาเปสต์นะครับผมในสำเนียงที่เรียกได้ว่าตัวของนาตาชาโรมานอฟจะใช้สำเนียงของฮังการีนเองครับเพราะว่าตัวของเธอเคยมาในบูดาเปสต์แล้วก็เคยมีความหลังกับมันยังไงนะครับผมเป็นเหมือนเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรการรำลึกเบาๆนะครับผมไปถึงเหตุการณ์ในบูดาเปสต์ของทั้งตัวของคลินต์บาร์ตันแล้วก็ตัวของนาตาชาโรมานอฟและจุดที่น่าสนใจต่อไปนะครับนั่นก็คือหนังที่เธอได้ดูในรถบ้านนั่นเองหนังเรื่องนี้นะครับผมคือ Moonraker นะครับโดย Moonraker เนี่ยมันมี plot point อะไรต่างๆที่เหมือนกันหนัง Black Widow เลยครับมีการกระโดด parachute ออกมาอะไรแบบนี้ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นฉากที่คล้ายๆกัน แล้วก็มีฐานทัพที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผม Taskmaster ก็ได้มาสู้กับตัวของ Black Widow ในยกแรกถูกไหม Taskmaster เองก็ได้แสดงจุดที่น่าสนใจให้เราได้เห็นนะครับในการต่อสู้กับ Black Widow เนี่ยเขาได้ก๊อปพลังของ Black Widow มาก็จริงก็คือมีลักษณะการต่อสู้ที่เหมือนกันเลยครับแต่นะครับผมตัวของ Taskmaster เองเนี่ยนะครับผมก็ยังได้โชว์ skill การปาโล่ที่ก๊อปมาจาก Captain America อีกด้วย จุดถัดไปนะครับผมในตอนที่ตัวของนาตาชาเนี่ยกระโดดลงมาจากรถแล้วก็ลงมาในสะพานได้แล้วอะรถมันลอยขึ้นครับแต่มันลอยขึ้นแล้วมันหยุดอยู่แค่นั้นแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรคอยรั้งรถเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยจริงๆมันควรจะร่วงลงไปข้างล่างถูกไหมแต่การที่ตัวของแบล็ควิโดว์ออกมาแล้วรถมันกระดกขึ้นนิดเดียวอ่ะไม่ได้กระดกขึ้นแล้วรถไหลลงไปอ่ะก็เพราะว่า Taskmaster เองเนี่ยก็ยืนอยู่บนรถเหมือนกันครับก็เท่ากับว่ารถเนี่ยมี2น้ำหนักพอกระโดดไปก็เหลือน้ำหนักเดียวเท่านั้นต่อจากนั้นเองเนี่ยหากเราสังเกตในหน้าจอของ Taskmaster เนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแต่ไอ้ระบบเนี้ยมันคุ้นๆมากเลยถูกไหมรูปลักษณ์ AI อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นการเอามาดัดแปลงต่อจากระบบของ Iron Man เลยนะครับมีการบอกชื่อมีฐานข้อมูลบอกจุดต่างๆอะไรได้เรียบร้อยครบเลยและต่อจากนั้นเองนะครับผมเรื่องที่น่าสนใจต่อมาก็คือในฉากที่ Taskmaster เนี่ยได้ถูกดึงจนลอยขึ้นไปครับตัวของเขาก็ได้ใช้ดาบตัดนะครับผมแล้วก็รีบพุ่งมาซึ่งท่ากระโดดนี้นั้นหากใครคุ้นๆนะครับผมมันคือท่ากระโดดของ Spider-Man นะครับก็เรียกได้ว่า Taskmaster เองอ่ะก็อาจจะดูวิดีโอของ Spider-Man วิดีโอนี้อยู่ครับผมลองดูวิดีโอนี้กันสักแป๊บนึง วิดีโอนี้เนี่ยหาดูได้ทั่วไปใน YouTube นะครับผมไม่ได้ใน YouTube ของเรานะหมายถึงในจักรวาล MCU เพราะมันเป็นวิดีโอที่ถูกเปิดเผยออกมาเผยแพร่สู่สาธารณะนั่นเอง ต่อจากนั้นนะครับในตอนที่ตัวของนาตาชาเนี่ยได้กลับมาเจอตัวของเยเลนาอีกครั้งหนึ่งครับเยเลนาก็ได้ถามนะครับผมว่าทำไมใน safe house ของบูดาเปสต์เนี่ยถึงมีรอยกระสุนแปลกๆอยู่ครับโดยจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่รอยกระสุนครับผมแต่มันคือรอยธนูนั่นเองครับตัวของนาตาชาเนี่ยก็บอกไปมันคือธนูต่างหากซึ่งนั่นเป็นรอยธนูของใครครับก็เป็นได้คนเดียวถูกไหมล่ะครับนั่นก็คือตัวของฮอคอายต่อจากนั้นครับจะมีการ mention นะครับผมถึงตัวของ Ironman หรือไม่ก็ตัวของแฮงค์พีมอะไรแบบนี้มานะครับผมในตอนที่ตัวของเยเลนาเนี่ยได้พูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่านักวิทยาศาสตร์ของทางอเวนเจอร์เนี่ยก็น่าจะช่วยเธอได้ในเรื่องนี้อะไรแบบนี้นะครับก็นั่นแหละน่าจะ refer ไปถึงตัวของโทนี่สตาร์กไม่ก็แฮงค์พีมนะครับหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงตัวของบรูซแบนเนอร์ก็ได้ ต่อจากนั้นครับผมมีอะไรน่าสนใจอีก ในฉากที่ตัวของนาตาชาขึ้นมาอยู่บนท่อในตัวของรถไฟครับผมที่หลบมาท่อในสถานีรถไฟเนี่ยก็จะมีรอยต่างๆขีดอยู่ถูกไหมโดยรอยพวกนี้นะครับผมเป็นรอยที่ตัวของนาตาชาเนี่ยเคยเอามาเล่นเกมนะครับในระหว่างที่ตัวของเธอหลบอยู่กับตัวของฮอคอายในภารกิจเมื่ออดีตนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการเหมือน refer ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตอะไรแบบนี้ครับนอกจากนั้นเองเนี่ยหากเราซูมเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการเล่น OX กันถูกไหมแล้วก็มีอีกเกมหนึ่งเล่นทายคำนะครับซึ่งคำคำนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำว่า butterfly ครับแล้วเราก็จะเห็นคนถูกแขวนคอได้ ซึ่งมันก็หมายความว่ามันคือเกมทายคำ Hangman ครับก็คือถ้าทายตัวผิดหนึ่งตัวเนี่ยขาแขนอะไรก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆครบตัวก็แปลว่าเราแพ้ ต่อจากนั้นเองครับก็จะเป็นฉากที่เรา refer เนี่ยถึง อเวนเจอร์นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนที่เยเลน่าเนี่ยอยู่ในร้านสะดวกซื้อแล้วก็คุยกับแบล็ควิโดว์โดยเธอได้เปิดเผยให้ฟังว่าสาเหตุที่เดคอฟเนี่ยแม้ว่าจะรอดชีวิตอยู่แต่ไม่ได้ตามมาฆ่าเธอ ก็เพราะว่าเดคอฟเนี่ยกลัวอเวนเจอร์นะครับผมและนอกจากนั้นเองก็ได้มีการยกตัวอย่างถึงจอด้วยครับว่าตัวของจอเนี่ยเป็นเทพจากอวกาศอะไรแบบนี้สงสัยเหลือเกินว่าพวกอเวนเจอร์ตัวใหญ่ๆทรงพลังเนี่ยจะต้องกินยาแก้ปวดหลังต่อสู้มาหรือเปล่า ก็เป็นการ refer ไปถึงทีมอเวนเจอร์อีกครั้งนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีจุดน่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือการล้อเลียนท่ากระโดดนะครับผมของนาตาชาที่ตัวของเยเลน่าเนี่ยได้พูดมาเพราะนั่นคือท่ากระโดดของนาตาชาที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของเธอไปเลย และพอตัดมาในตอนกลางคืนเนี่ยก็เป็นฉากที่กำลังนั่งกินเบียร์คุยกันพี่น้องถูกไหมตัวของเยเลน่าเองก็ได้ถามถึงเรื่องราวของครอบครัวที่แท้จริงของนาตาชามาครับ โดยนาตาชาในตอนนั้นก็เข้าใจว่าแม่ของเธอเนี่ยทิ้งเธอไว้นะครับผมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็คือตัวของเดคอฟอ่ะได้จัดการฆ่าแม่ที่แท้จริงของนาตาชาไป แต่ไอจุดเนี้ยมันพูดถึงแม่ถูกไหมพ่อเองไม่ได้ mention ถึงมาเลยครับ จริงๆนาตาชาเนี่ยได้รู้แล้วนะครับผมว่าพ่อของเธอชื่ออะไรจากเหตุการณ์ในตอน Avenger Endgame ครับผมที่เธอไปที่วอร์เมียแล้วก็ได้เจอกับเลสเกลเลสเกลก็ได้บอกว่า นาตาชา daughter of Ivan ครับก็น่าจะเป็นชื่อพ่อนะชื่อไอแวนเอง แต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะว่าไอแวนเนี่ยเป็นพ่อที่แท้จริงหรือเปล่า เพราะอะไรครับผมเพราะว่าต่อจากการที่บอกว่านาตาชา daughter of Ivan เนี่ยตัวของเรดสเกลเองได้บอกกับกามอร่าว่ากามอร่า daughter of Thanos นะครับซึ่งธานอสเองอ่ะไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเธอ แต่เป็นคนที่เธอคิดว่ามันคือพ่ออะไรแบบนี้เหมือนถูกเลี้ยงมาโดยเขา แล้วใครกันคือไอแวนสรุปเป็นพ่อที่แท้จริง หรือเป็นคนที่เลี้ยงนาตาชาขึ้นมา และถ้ามันเป็นแบบเดียวกับกามอร่ามันควรจะเป็นอเล็กซี่นะครับผมก็คือตัวของเรดการ์เดียนครับต่อจากนั้นเอง ในตอนที่ไปช่วยอเล็กซี่เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเราจะเห็นหน้าจอแผนผังของคุก ผ่านเหมือนแท็บเล็ตถูกไหมในแท็บเล็ตนั่นเองเนี่ยได้มีการบอกชื่อคุกมาด้วยนะครับผมนั่นก็คือคุก Seven Circle นั่นเอง โดย Seven Circle เองก็เคยเป็นชื่อของหัวปกในหนังสือ Daredevil ครับต่อจากนั้นเนี่ยพอหนีออกมาได้นะครับผมตัวของเยเลน่าก็ต่อยหน้าของอเล็กซี่ไปหนึ่งทีนะครับเป็นการแบบโกรธแค้นอ่ะแก้แค้นซะหน่อยนะครับผมที่พ่อทิ้งไปไม่เคยคิดจะกลับมาช่วย ในตอนที่เด็กๆเนี่ยถูกส่งเข้า Red Room เลย ตัวของอเล็กซี่ก็ได้ถามนะครับผมว่าเฮ้ยอยู่ในประจำเดือนไหมเนี่ยประจำเดือนมาเปล่าเลยอารมณ์เสียง่ายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการ mention ถึงเหตุการณ์ที่เรียกว่างานจบการศึกษาของหน่วย Red Room นะครับผมนั่นก็คือการจับผู้หญิงที่ฝึกเสร็จแล้วเนี่ยมาทำหมันครับโดยคำพูดนี้เนี่ยได้เคยถูกเล่าออกมานะครับผมใน Avenger Age of Ultron นั่นเองต่อจากนั้นนะครับผมในฉากที่ครอบครัวเนี่ยได้กลับมาเจอกันแล้วครับตอนที่เยเลน่าเนี่ยได้งอนอยู่นะครับผมแล้วตัวของอเล็กซี่ก็เข้าไปง้อเนี่ยตัวของเยเลน่าเองก็ได้มีการ mention ถึงคำว่าคริมสันไดนาโมนะครับซึ่งคริมสันไดนาโมจริงๆเนี่ยเป็นชื่อของวายร้ายใน comic นะครับผมและตัวของคริมสันไดนาโมเองอ่ะคือพ่อของไอแวนแวนโกใน Iron Man 2นะครับแล้วชื่อที่ไอแวนแวนโกเอามาใช้เนี่ยนะครับผมก็เป็นชื่อจริงนะครับของตัวของคริมสันไดนาโมในเวอร์ชันที่2นะครับต่อจากนั้นเองในตอนที่เยเลน่าเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านนะครับผมแล้วเจอกับนาตาชาล้มอยู่ซึ่งจริงๆแล้วคือเมริน่านะครับเราจะได้เห็นถูกไหมว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยสลับตัวกันโดยการใช้หน้ากากแปลงหน้า ซึ่งหน้ากากในตอนแรกก็ได้โชว์ให้เราเห็นนะครับผมในห้องเก็บอาวุธของเมเลน่าแต่ในตอนที่เยเลน่าเข้ามาหน้ากากก็ไม่อยู่แล้ว เป็นการโชว์ถึงว่าหน้ากากถูกเอาไปแล้วครับถ้าใครสังเกตเห็นจุดนี้ได้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็คงจะรู้ไปแล้วว่า2คนนี้สลับตัวกันครับนอกจากนั้นเองเนี่ยไอ้หน้ากากนี้นะครับผมได้เคยปรากฏตัวในมาเวลมาแล้ว2รอบ นั่นก็คือในตอนที่นาตาชาเนี่ยเอามาใช้ในเหตุการณ์ Winter Soldier ถูกไหมครับกัปตันภาค 2 และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือในซีรีส์ Falcon and Winter Soldier ถูกใช้โดยตัวของชารอนคาร์เทอร์ต่อจากนั้นครับผมในห้องของเดรคอฟเนี่ยมีรูปของราสปูตินอยู่ด้วยนะครับหากใครอยากรู้เรื่องการตายของคนที่เรียกได้ว่าฆ่าไม่ตายจริงๆในโลกความจริงเนี่ยไปดูกันได้ใน Mystery World นะครับคลิปของวันนี้เลย ต่อจากนั้นนะครับผมเรื่องที่น่าสนใจ อันนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับนั่นก็คือฉากที่ตัวของเดรคอฟเนี่ยโชว์จำนวนของวีโดทั้งหมดมาให้ดูครับโดยจำนวนเนี้ยมันแค่เป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กๆถูกไหม ก็มีฝรั่งนะครับผมไปคำนวณมานะครับแล้วคำนวณออกมาได้เนี่ยนะครับผมเท่ากับว่าจำนวนวีโดที่มีทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีมากกว่า 7,000 คนครับอาจจะตีได้ประมาณ 10,000 คนโดยทั้งหมดอะไรประมาณนี้จุดที่น่าสนใจต่อมาครับก็ยังอยู่ในแผนที่นะครับผมเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าสายลับวีโดเนี้ยมันกระจายไปกันอยู่ทั่วโลกแต่จุดที่ไม่มีสายลับนี้คือจุดไหนนะครับผมประเทศวากันดานั่นเองเพราะในตอนนี้เป็นช่วงก่อนที่วากันดาเนี่ยนะครับจะเปิดประเทศนั่นเองครับผมยังไม่ได้เป็นเหตุการณ์ใน Black Panther ออกมาเหตุการณ์ต่อไปครับผมนั่นก็คือในตอนที่นาตาชาเนี่ยได้วิธีในการเข้าถึงข้อมูลจากตัวของเดรคอฟมาแล้วนั่นก็คือ password เนี่ยคือแหวนนั่นเองครับนาตาชาก็บอกว่า thank you for your cooperation นะครับคำพูดนี้นาตาชาเคยพูดมาแล้วครั้งหนึ่งในตอนที่สืบสวนโลกีออกมานะครับต่อจากนั้นเองนะครับผมเรื่องต่อมาในตอนที่นาตาชาเข้าจัดการกับเดรคอฟแบบตัวของเธอได้คว้ามือไปจับมือของเดรคอฟมาก่อนนะครับโดยการจับมือนั้นนะครับผมคือการขโมยแหวนมานั่นเองเพราะฉากต่อมาที่เดรคอฟล้มลงไปเนี่ยก็ไม่มีแหวนอยู่ในนิ้วแล้วก็เป็นการเก็บรายละเอียดที่สุดยอดมากๆต่อจากนั้นในฉากที่เรดการ์เดียนเนี่ยได้สู้กับตัวของแทสมาสเตอร์ครับเราจะได้เห็นแทสมาสเตอร์เนี่ยได้ก๊อปพลังของแบล็คแพนเทอร์มาถูกไหมแต่นอกจากแบล็คแพนเทอร์เองนะครับผมยังมีลักษณะการต่อสู้ที่ใช้มีดด้วยนะครับผมนั่นก็คือการต่อสู้ของ Winter Soldier ที่โผล่มาใน Captain America 2 นั่นเองเรียกได้ว่าโอ้โหเก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะมาเวลต่อจากนั้นเองครับในตอนที่นาตาชาเนี่ยเข้าไปช่วยแทสมาสเตอร์นะครับผมเราก็จะได้เห็นเลยว่าหน้ากากของแทสมาสเตอร์เนี่ยมันเปล่งแสงออกมานะครับผมเป็นเหมือนระบบเนี่ยทำงานเมื่อได้เจอกับตัวของนาตาชาและนี่ก็น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็จริงๆมันมีการใส่จุดรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆเข้าไปอีกแต่อาจจะยังหาไม่เจอนะครับผมข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็มาจากช่อง New Rockstar นะครับยังไงก็ลองไปติดตามกันได้และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ยังไงท่านผู้ชมนะครับผมหากชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมาได้หรือว่าถ้าหากตัวของท่านเองเนี่ยได้เจอจุดอะไรที่น่าสนใจนอกจากนี้มาอีกก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ